อันนี้เราก็เป็น damage ไฟเหมือนกัน ยัดไปครับยัดไป สวยเหลืออีกสี่พันเหลืออีกสี่พัน จับก่อนเลย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้ยลูกเดียวได้เลย โอเค เดี๋ยวลองปาสิ ได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มุชิมุชิสวัสดีครับ ช่อง Bankbr นะครับ วันนี้เราไปล่า Forstallion กันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะ แล้วก็ผมเตรียม Pal ที่จะไปสู้นะครับมีประมาณนี้เราใช้บีเกิลในการวิ่งไปนะครับ แล้วก็เบลเซมุสนะครับ เป็นมอนเออเป็น Pal ธาตุไฟที่ ผมไม่รู้ว่าโหดไหมแต่ก็แต่ก็แต่ก็น่าจะพอตัวแหละนะครับ ดูจากลักษณะมันก็น่าจะพอตัวแหละนะครับ จะเป็นมอนธาตุไฟหมดเลยนะครับสุคาคุนะครับ อันนี้ก็ธาตุไฟนี่ก็เป็นบอสเหมือนกัน ผมไม่รู้มันจะโหดมากเท่าเบลเซมุสไหม แต่ผมว่าเนี่ยเบลเซมุสเนี่ยโหดกว่าซูคาคุแน่นอนนะครับ อีกสองตัวจะเป็นวิกเซนนะครับ เพราะว่า skill ของวิกเซนเนี่ยก็คือผู้เล่นจะสร้างความเสียหายไฟได้ ก็คือถ้าเราเสกน้องออกมาเนี่ยนะครับ แล้วเราทำ damage เนี่ย damage เราอ่ะจะติดธาตุไฟด้วยนะครับ แล้วก็ตามตารางธาตุนะครับ Forstallion เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งมันแพ้ธาตุไฟ เราเลยเอาไปแค่มอน ธาตุไฟเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ไฟ นี่ก็ไฟ นี่ก็ไฟ เดี๋ยวดูสิ นี่ เห็นปะไฟหมดเลยนะครับทำไมเสียงมันดังอย่างวะ ไม่เป็นไรทำไมผมถึงเลือกไปตี Forstallion ก่อนนะครับ เพราะว่าฟอสเอ่อตารางธาตุนะครับ ธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันชนะธาตุมังกร ซึ่งเจ็ตดากอนเป็นธาตุมังกรนะครับ เจ็ตดากอนเป็นธาตุมังกรแล้ว เราเอาเจ็ตดากอนไปชนะธาตุมืดนะครับ Dark ก็คือธาตุมืด ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยมันชื่ออะไรนะเนโคโนมัสเหรอพาราดิอุสนะครับ เป็นธาตุมืด พาราดิอุสเป็นธาตุมืด แพ้เจ็ตที่เป็นธาตุมังกร และมังกรแพ้ ธาตุน้ำแข็ง นั่นก็คือ Forstallion ตัวนี้นี่เอง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปตีเจ็ตดากอนกัน เพราะว่าผมอยากมีเจ็ตดากอนขี่ละนะครับ แล้วก็ผมเอา Legendary Sphere ไป เจ็ดสิบ ลูก ไม่รู้จะพอกับที่มันจะจับไหมนะครับ เราจะใช้หน้าไม้ไฟนะครับทำ damage burst ให้มัน นะนอกนั้นปืนผมยังเป็นปืนธรรมดาอยู่เลย ไม่ได้ปืน Legendary ไปตีแล้วยัง ไม่ได้สักทีเซ็งมากนะครับ มีนี้ด้วยนะครับระเบิดไฟนะครับผมได้ไปลองปามาสองอันแต่ปายากมากระเบิดไฟเนี่ยกระสุนอีกเจ็ดร้อยนัด ลูกซองอีก สองร้อยหกสิบห้า นัด ไม่รู้จะพอไหมหวังว่าน่าจะพอนะครับเนี่ยเห็นปะ ลูกธนูไฟผมมีสี่ร้อยเจ็ดสิบแค่นี้ผมว่า น่าจะเพียงพอต่อการล่าเอ่อสเตเลียนละ อยู่ไหม นี่ไง อย่างที่บอกนะครับ มันมีวิธีสู้กับมัน เยอะแยะเลยนะครับ มีวิธีสู้ที่เราไม่ต้องเสียเลือดนะครับ มาให้มันมามาอยู่ตรงนี้แล้วค่อยยิงแบบให้มันติดบั๊กนู่นนี่นั่นแล้วค่อยยิงก็ได้นะครับ แบบที่เราไม่เสียเลือดเลยแต่ว่ามันไม่สนุกกันดิ เราต้องสู้แบบด้วยใจที่เรามีนะอุ้ยผมลืมเอา Shadow Beak มาผมอยากได้ Shadow Beak นะเพราะว่า Shadow Beak น่าจะตีแรงอยู่โอเค ผมจะไม่เน้นที่ตัวผมยิงนะครับ ผมจะให้น้องๆเราเป็นตัวยิงมากกว่า ก็คือเราทำเน้นมอนทำ damage นะครับ เพราะว่า damage เรามันไม่เท่าไหร่หรอก เราไม่ได้อัพ damage หลักมา เพราะฉะนั้นเราเปิดเลยแล้วกัน ผมเปิดเลยล่ะเห็นปะ damage แค่สิบเก้าเองปาระเบิดไป อุ้ยอือหือ เราต้องหลบนะครับ เอออย่างงี้ แล้วก็ปาไป เฮ้ยผมลืมเอา ตัวนั้นมา ปาระเบิดไป โอ้ยี่สิบแต่มันติดแต่มันติดไฟไงเห็นปะมันติดไฟครับมันติดไฟ ระเบิดนี้ได้อยู่ มัน เฮ้ย สวย ไประเบิดไหมสวย ไปอีก ระเบิดสวย ระเบิด อือหือ อือหือ ไปนู่นอุ้ย อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด โอเค เราหลบไว้โอ้ยแรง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  แรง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 ว่าไง ตูม เอาไง ตูม โอเค เดี๋ยวสมมุติออกมา ตูม เดี๋ยวสมมุติ ไม่โดน นี่โดนปะ เราไม่จำเป็นต้องหลบตลอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลบอันนี้ต้องหลบ คิดว่ามันจะโดน monster เฮ้ยอันนี้แรง อย่า เย่ละเย่ละ เราต้องหลบเราต้อง ให้น้อง sacrifice หนึ่งร้อย หลบหลังนี้ไว้หลบหลังนี้ไว้ โอ้โหมาน้องโดนครับน้องโดน ปาไปเลยปาไปเลย โอ้โหมันต้องเปลี่ยนวะ เราให้น้องตายทีเดียวไม่ได้ โอเค เบิร์ด damage ไฟไปครับยัด damage ไฟไปว่าแต่จริงๆผมว่าระเบิดโกงมากอะ ระเบิดทำ damage ไอตัวนี้ได้ดีมากเลยครับ เห็นปะยี่สิบยี่สิบ แล้วติดไฟด้วย ไป ปึ๊บ อุ้ยโหเก้าร้อยโอ้โหหลบไม่ทัน ไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้โหกับตาย skill นี้แรงโกงที่สุดแล้วครับสำหรับ Forstallion นะ เราต้องหลบ skill นั้นให้ได้ เอาตัวอื่นบ้าง นี่นี่ตัวนี้เราต้องทำ damage เอง ไป สวย วิกเส้น วิกเส้นทำดี ทำ damage ไฟ ทำ damage ไฟไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็เป็น damage ไฟเหมือนกัน ยัดไปครับยัดไป ไป ไหวไหม สวยเหลืออีกสี่พันเหลืออีกสี่พัน เฮ้ย เฮ้ยลบ เออ ใกล้ตายละใกล้ตายละ สวยเหลือสามพันเจ็ดครับเหลือสามพันเจ็ด เออ เฮ้ยเย่ละ เฮ้ยโอ้โหโดน โอ้โหเนี่ยมันปีนอ่ะบางครั้งแบบมันแย่มากเลย เฮ้ย สวย สองพันแปด เราต้องให้วิกเซนสู้ครับเราต้องให้วิกเซนสู้ เราต้องให้วิกเซนแทงให้มันเล็งวิกเซนเราเพราะว่าวิกเซนตัวนี้เราตายไม่เป็นไรเรามีอีกตัวหนึ่ง เหลืออีกสองพัน โอ้โหไม่รอด น้องไม่รอดผมไม่เห็น skill เมื่อกี้ โอ้ย สองพัน เฮ้ย โอเค เดี๋ยวลองปาสิ ได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราทำ damage หลอกๆไปเรื่อยๆจะอยู่ใกล้ครับพยายามจะอยู่ใกล้ตัวนี้ มาดิ จะพอไหมเนี่ย โอ้ยสวย ตำนานผู้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็จักรพรรดิแห่งน้ำแข็งโอ้โหผู้สร้างแรงบันดาลใจออกมาทำไมอ่ะลูกซองผมไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่ว่าระเบิดไฟเนี่ยดีมากๆระเบิดไฟโคตรดีเลยนะครับระเบิดไฟผมตอนแรกเอามาเท่าไหร่นะสามสิบแปดป่ะเหลือสิบสี่นะครับกระสุนเจ็ดร้อยสามสิบกว่านัดเหลือสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดนัดนะครับก็ถือว่าโอเคแต่หน้าไม้ผมว่ามันเบาไปหน่อยวะนะอันนี้ดีกว่าเยอะ นะครับปาวิกเซนออกมาปุ๊บแล้วก็ยัดระเบิดไฟเนี่ยผมว่าดีนะครับคราวหน้าผมว่าผมต้องเอาวิกเซนมาสัก สี่ตัว ดีอันนี้ stat ที่ผมเอามานะครับเราดูตัวล่างสุดวิกเซนที่อันนี้นะครับเป็นลมกดเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่สามสิบซึ่งไม่มีอะไรเลยแต่ว่า skill เป็นธาตุไฟหมดเลยโดยเฉพาะอันเนี้ยลูกบอลเพลิงแรงมากๆนะครับเลเวลห้าสิบละยังไม่ได้บวก แล้วก็อันนี้เป็นวิกเซนนะครับ stat เหมือนกันเลยแต่ว่าตรงนี้เป็นนักล่ามังกรนะครับลดความเสียหายมังกรที่ได้รับ เออเอ๊ะ Forstallion นับเป็นมังกรไหมไม่น่าใช่นะแล้วก็ซูคาคุนะครับอันนี้เป็นบอสนะเห็นไหมมีรูปหัวกะโหลกเหมือนจะดีนะครับแต่ไม่ดีเลยนะครับโจมตีสิบห้าแต่ว่าลบป้องกันสิบห้าเหมือนกันนะครับ ป้องกันบวกยี่สิบอันนี้หักล้างกันนะครับก็เหลือห้าได้ได้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มป้องกันให้ผู้เล่นสิบแล้วก็จิตใจลดช้าลงก็คือไม่มี damage เลยแค่นั้นเอง skill ก็ไม่ได้มี skill อะไรที่น่ากลัวเป็นพิเศษนะครับลูกธนูเพลิงก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น เบลเซมุสนะครับ passive จะเป็นเพิ่มความเสียหายไฟที่กระทำได้ก็คืออันนี้ก็ถือว่าดีนะครับถ้าเอาไปผสมพันธุ์เอาไปฟักไข่แล้วก็ทำให้มันแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วติด skill นี้ไว้อะสำหรับธาตุไฟโกงเออผมว่าผมไปทำเบลเซมุสที่มันมีจักรพรรดิแห่งเพลิงนี่หว่า ว่าน่าจะโกงนะครับแล้วก็นี้ความเร็วในการทำงานลบป้องกันอันนี้ไร้สาระมากมันมีอันนี้ไงมันมีเพิ่มความเสียหายไฟที่กระทำไง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมเลยเอามานะครับแล้วก็ skill แต่ละ skill อะ แรงมากยิ่งเพลิงแห่งความแค้นเนี่ยนะครับที่เป็นพื้นที่พื้นมันเป็นไฟคล้ายๆลาวาระเบิดเนี่ย โคตรแรง นะอันนี้เป็นเซตที่ผมมาเวลสี่สิบเก้าเอง ก็จะประมาณนี้ส่วนอันนี้บีเคิลไม่มีอะไรหรอกแค่เอามาบินผ่านเฉยๆเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดู stat น้อง Forstallion เราก่อน มามาดูพระเอกของเราหน่อยนะครับ Forstallion skill มีน้ำแข็งยักษ์นะครับก็คือ skill หอกเอ้คล้ายๆแหลมๆอ่ะแล้วทำให้เราแข็งนะก็พ่นลมหายใจแล้วก็เป็นปีกผลึกน้ำแข็งอันนี้โคตรแรงเลยแต่ว่าอันนี้แรงกว่านะครับอันนี้แรงกว่าจริงๆอันนี้แรงกว่าแต่ว่าเราหลบได้ไง skill มีอะไรบ้าง skill มีตำนานโจมตียี่สิบป้องกันยี่สิบเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่สิบห้าโอ้ เพิ่มความเสียหายน้ำแข็งที่กระทำ จักรพรรดิน้ำแข็งแห่งน้ำ แล้วก็ผู้สร้างแรงบันดาลใจเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะมาทำไมเนี่ยเพิ่ม player work speed นะคือเพิ่ม skill ช่างฝีมือให้ตัวเราอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาตัว เมีย นะครับเดี๋ยวเราไปหาตัวเมีย ที่มัน stat สอง stat ทองเนี่ยดีๆแล้วก็ฟักไข่ให้มันออกลูกมาแล้วก็ติดตำนานแล้วก็จักรพรรดิแห่งน้ำแข็งมาเรื่อยๆนะครับแค่นี้ก็โหดละ แต่ว่าประมาณนี้ผมก็ว่าน่าจะโหดแล้วนะนะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละจริงๆผมอยากพาไปตีอีกตัวนะจริงๆเอ้ยเดี๋ยวว่าเราไปตีอีกตัวดิ เออเราไปตีอีกตัวดีกว่าเพราะว่าคลิปมันก็ยังไม่ได้ยาวเกินไป นะครับผมเตรียมระเบิดเอ้ยเดี๋ยวมันมีซื้อระเบิดอยู่นี่มา แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันอีกรอบดีกว่าเอ้ยเมื่อกี้ผมไปล่าบอสเอ่อเบลเซมุสมานะครับนี่ผมได้ใหม่ละเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปแทนเพราะมันเวลสี่สิบเก้าเหมือนกันนะครับตัวใหม่ที่เราได้มาเป็น ผู้ข้างไฟนะครับเพิ่มความเสียหายไฟที่กระทำ สิบเปอร์เซ็นต์ กับอันนี้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่อันเดิมเป็นอะไรนะ เย่อหยิ่งนะครับลบป้องกันแล้วก็เพิ่มความเร็วการทำงาน เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับผมว่าน่าจะโหดกว่าเดิมโอเค เกิดแล้วเดี๋ยวเรา สู้กับมันที่เดิม นะครับเดี๋ยวเราสู้กับมันที่เดิม เริ่มด้วยการปาระเบิดไปหลายๆลูกเลย แค่นี้น่าจะพอ สวย เออ นี่แหละ ระหว่างระหว่างที่มาสู้กับวิกเซนนี่แหละ เราก็สแปมระเบิดไปเห็นป่ะระเบิดเราแรงมากปุ๊บ ปาวิกเซนไปทางอื่น ชิบหายละชิบหายละมาเลี้ยงเราชิบหายละ ยังไง โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าให้วิกเซนตัวนี้ตายครับปาระเบิดไป เอาวิกเซนมาทางนี้ เฮ้ยชิบหายละเออ เนี่ยปะเกาะหายเลยอะ ทีเดียวเกาะหายเลย ปาไปเลย หลบทันหลบทันหลบทัน สวย ให้มันติดระเบิดไฟไป สวย วิเชนเราหลบระเบิดได้ตลอดเลย เอ้ยไม่ใช่วิเชนเราหลบ skill ได้ตลอดเลยครับ เอาสวยละสวยละสวยละ เออ ใช่ผมไม่อยากอยู่ใกล้ครับลูก ลูกซองไม่ดีนะเล่นลูกซองไม่ดี อือ สวย ไป อุ้ยอุ้ยวิเซนจะตาย โดนอะไรอ่ะ ไปสุขาคุ หน้าที่มึงแล้วแหละ หน้าที่มึงแล้วล่ะสุขาคุโอ้โห โดน เอาสุขาคุเอ๋อ ระเบิด โอเคยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ปาระเบิดไป อย่าให้น้องโดน skill ครับ ยิ่งพาวเราอยู่นั้น เรายิ่งทำ damage ได้เยอะ ยิ่งพาวเราอยู่นานเรายิ่งทำ damage ได้เยอะ ปาไป โหแล้วระเบิดแพงมากนะเนี่ยผมบอกเลย ระเบิดแบบแพงมาก สวย เฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ยบิน ถึงคาวเบเซมุสแล้วล่ะ โชว์พลังหน่อยดิ อุตส่าห์ไปจับมาใหม่ นี่แหละ skill นี้แหละ ไป ขอแค่ไม่ใช่ skill ปาหอก นอกนั้นก็ได้หมดเดี๋ยว skill นี้ไม่แรงเท่าไหร่แต่ skill นี้แรงอือหือ แล้วก็ skill นี้ก็แรง เย่ละ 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 เราต้องให้น้องสู้ครับ โอเค โอ้ยไม่สนใจ น้องเราเลย ได้ไม่สนใจน้องเหรอ ไม่สนใจน้องเหรอ ไม่สนใจไม่สนใจน้องเหรอไม่สนใจน้องเหรอ ถอยห่างครับ เราอยู่อยู่ใกล้ถ้าเราอยู่ใกล้เราแย่โอ้โห แย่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  สวยทำ damage ไปวิเซน วิเซนจะตายเราต้องเปลี่ยนวิเซน ตัวนี้เลือดเลือดเท่าไหร่เลือดเต็มแล้วสวย สแปมไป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  ไปทางนู้น อือหือเกือบ สวย อุ้ยอุ้ย มันได้มุมดีมันได้มุมดี โอ้โหวิเซนเราจะตาย เปลี่ยนเบลเซมูไปสู้ โอ้โหติดบั๊กอีก เอายังไงดีเบลเซมูเรา ไม่โดนเฮ้ยโดน สวยเนี่ยแหละอยู่นี่แหละอือหือน้องอย่างนั้นดิ จัดไป บอสเจอบอส มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ สวยน้องอย่างนั้นแหละ โอ้โหเนี่ยปะ อือหือเกือบ ไปสุขาคุ โอ้โหวิเชนเลือดโอ้โหเลือดวิเชนยังไม่เต็ม แกตายแล้วแกตายแล้ว เฮ้ยอยา ว่าเราจะได้อีกตัวแล้ววะ โอ้ไม่รอด สวย ได้หรือยังได้หรือยัง จับก่อนเลย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้ยลูกเดียวได้เลย ตำนานจักรพรรดิแห่งน้ำโอ้โห จักรพรรดิแห่งน้ำแข็ง ไหน recap หน่อยเราได้อะไรมาบ้างนะครับวันนี้เราได้ นี่เราได้มาสองตัวนะครับตัวแรกก็คือตัวนี้เลย สามทองนะครับตำนานจักรพรรดิแห่งน้ำแข็งแล้วก็ผู้สร้างแรงบันดาลใจอีกตัวหนึ่งคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นตำนาน จักรพรรดิแห่งน้ำแข็งแต่ว่าได้ชักช้ามาก็คือความเร็วการทำงานจริงๆถ้ามันมีแค่สองอันเนี้ย นะครับมันจะดีมากเลยแล้วก็คือประเด็นก็คือแม่ง ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยโอ้เซ็งจัดเลยโอ้ยตัวนี้เลือดหมื่นสามโอ้สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับ ฝันดีครับโคตรมันเดี๋ยว part หน้าเราไป กระทืบเจ็ดดากอนกันดีกว่า